สวัสดีครับนักศึกษาครับ วันนี้เราก็จะมาศึกษาเนื้อหานะครับที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ งานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมี เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายๆอย่างนะครับมาใช้ในงานอุตสาหกรรม นะครับตัวแรกที่เราจะเรียนกันนะครับก็คือ ตัวที่เรียกว่า ไดโอด นะครับพวกเรามีพื้นฐานมาบ้างอยู่แล้วในการเรียนวิชาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และวงจรนะครับ เราก็เคยศึกษาแล้วว่าไดโอดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลงรายละเอียด นะครับแล้วก็เราก็จะเอามันไปใช้งานให้เกิดประโยชน์นะครับลองศึกษาดูนะครับ ไดโอดนะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับที่สร้างขึ้นจากสารกึ่งตัวนำ นะครับสารกึ่งตัวนำเนี่ย เป็นสารที่มี อิเล็กตรอนวงโคจรชั้นนอกสุดหรือวาเลนซ์อิเล็กตรอนสี่ตัว นะครับรายละเอียดเนี่ย ไว้ให้เธอมาเรียน onsite นะครับผมจะเล่าให้ฟัง นะครับเขาก็จะเอา เซมิคอนดักเตอร์หรือสารกึ่งตัวนำเนี่ยนะครับมาผ่านกระบวนการ doping เพื่อที่จะให้เกิดเป็นสารสองชนิดขึ้นมา สารแรกนะครับตั้งชื่อว่าสาร P นะครับสาร P คือสาร positive แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อว่าสาร N นะครับก็คือสาร negative นะครับมี positive คือสารบวกและสาร negative คือสารลบ นะครับแปลเป็นไทยนะครับ ทีนี้ไอ้ไดโอดเนี่ยมันก็เกิดจากการเอาสาร P กับสาร N มาต่อกัน นะครับแล้วก็ต่อขาออกมานะครับอย่าลืมนะครับโครงสร้างของมันก็จะมีสาร P สาร N ต่อกันอยู่นะครับมีรอยต่อนะครับแล้วก็ ต่อขาออกมานะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดเนี่ยเพื่อให้ง่ายนะครับเขาก็จะมีการกำหนดสัญลักษณ์นะครับให้รู้ว่าเวลาเขียนออกแบบออกมาแล้วจะได้รู้ว่าสัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไรนะครับนี่เป็นสัญลักษณ์ของไดโอด นะครับก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มีขีด ไดโอดมีขาสองขานะครับขาที่ต่ออยู่กับสาร P หรือต่ออยู่กับสาร positive ตั้งชื่อว่าขา A หรือขาแอโนด นะครับขาแอโนด A N O D E ขาแอโนด ส่วนขา K นะครับต่ออยู่กับสาร N เขาเรียกว่าสารขาแคโทดนะครับ ขาแคโทด คือขา A กับขา K นะครับขา A กับขา K ไดโอดมีสองขานะครับมีขา แอโนดกับขาแคโทด นะครับต่อสร้างขึ้นจากสาร P กับสาร N เอามาต่อกัน นะครับ เอามาสร้างขึ้นเพื่ออะไรไดโอดถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานเป็นสวิตช์ สวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์คำว่าสวิตช์หน้าที่ของมันคือการตัดต่อ ตัดต่ออัตโนมัติด้วยนะครับ คือเราไปควบคุมมันไม่ได้ ทีนี้เราหน้าที่เราต้องศึกษาคือเราจะต้องรู้ว่า เมื่อไดโอดมีหน้าที่ทำงานเป็นสวิตช์แล้วเนี่ย มันจะทำงาน on เมื่อไหร่ คือเปิดเมื่อไหร่คำว่าเปิดคือยอมให้ไฟผ่านใช่ไหมครับกับ off เมื่อไหร่ก็คือ ไม่ยอมให้ไฟผ่าน นะครับหน้าที่มันมีสองอย่างคือยอมให้ไฟผ่านกับไม่ยอมให้ไฟผ่าน นะครับหน้าที่หลักๆของมันนะครับทีนี้เมื่อเขาสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เอามาทำการทดสอบเพื่อหาคุณลักษณะ โครงสร้างตัวนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของเป็นโครงสร้างของไดโอดทั่วไปนะครับไดโอดทั่วไปก็เมื่อเราจ่ายแรงดันไฟฟ้านะครับจ่ายแรงดันไฟฟ้าให้ ไดโอดนะครับเมื่อแรงดันไฟฟ้าอยู่ ตกคร่อมไดโอดนะครับประมาณ ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับไดโอดก็จะเริ่มนำกระแส นะครับเริ่มนำกระแส นะครับอันนี้ทางด้าน forward เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าคำว่า forward กับ reverse เป็นยังไง ไดโอดก็จะนำกระแสก็คือยอมให้ไฟผ่าน ตรงข้ามนะครับถ้าเกิดว่าเราจ่ายไฟเข้าไปแล้วเราจ่าย reverse bias คือไม่ยอมให้ไดโอดมันนำกระแส ถ้าเราเพิ่มแรงดันไปเรื่อยๆมันจะทำให้เกิด breakdown voltage คือทำให้ไดโอดพัง นะครับเหมือนสวิตช์พังเลยครับ นะครับ อ่ารายละเอียดโครงสร้างตรงนี้นะครับไปดูในเอกสารนะครับเอกสารมีรายละเอียดอธิบายเรื่องของคุณลักษณะหรือกราฟการทำงานของไดโอดนะครับในรูปนี้นะครับทีนี้ เราลองมาดูว่า ไดโอดถูกสร้างขึ้นมามีสองขาทำงานเป็นสวิตช์แล้วเมื่อไหร่ ไดโอดจะนำกระแส ก็คือ ต่อให้ไฟวิ่งผ่านหรือแล้วเมื่อไหร่ไดโอดมันจะไม่นำกระแส การเอาไดโอดไปต่อในวงจรเพื่อจ่ายไฟเพื่อทำงานให้มันให้มันทำงานเป็นสวิตช์ที่เขาเรียกว่าการ bias นะครับมาดูนะครับการ bias หรือการจ่ายไฟให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้มันทำงาน นะครับ อันดับแรกเลยเขาเรียกว่า forward bias forward แปลว่าไปหน้าเดินหน้านะครับ forward bias คำว่า forward bias เนี่ยวิธีการสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือ ให้จ่ายไฟบวกนะครับไปที่ขาแอโนด และให้สายไฟฟ้าลบเนี่ยไปที่ขาแคโทด นะครับ แอโนดได้ไฟบวกแคโทดได้ไฟลบ ถ้าเราจ่ายไฟลักษณะอย่างนี้ให้ไดโอดตามวงจรรูปนี้นะครับจะทำให้ไดโอดนำกระแสครับ ก็คือยอมให้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นะครับยอมให้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นั่นหมายความว่าขณะนี้ไดโอดตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ นะครับเป็นสวิตช์ที่ ต่อวงจรนะครับเห็นไหมครับต่อวงจร นะครับถ้าเราจ่ายอย่างนี้ไดโอดนำกระแส ยอมให้ไฟผ่าน เขาเรียกว่า forward bias โอเคนะครับทีนี้กลับกันถ้าเราสลับขั้วไฟ เอาแอโนดได้ไฟลบบ้างนะครับนี่ เอาไฟลบนะครับไปจ่ายแอโนดและเอาไฟบวกไปจ่ายแคโทด ถ้าเราจ่ายไฟลักษณะอย่างนี้ไดโอดมันไม่นำกระแสครับ มันไม่ยอมให้ไฟวิ่งผ่าน นะครับถ้าเป็นสวิตช์ก็เป็นสวิตช์เปิดครับเนี่ยครับ ไม่ยอมให้ไฟผ่าน เห็นไหมครับไม่ยอมให้ไฟผ่าน กรณีที่เป็น forward bias เนี่ยหลอดไฟจะติดกรณีที่เป็น reverse bias หลอดไฟไม่ติดครับเพราะว่าไดโอดเปิดวงจร โอเคนะครับ นี่คือการสรุปสาระสำคัญสั้นๆของการจ่ายไฟ เข้าไปในตัวไดโอดให้มันทำงานเป็นสวิตช์อ่ะทีนี้ต่อไปเราก็รู้ว่า เมื่อจ่ายไฟเป็นสวิตช์แล้ว นะครับจ่ายไฟเป็นสวิตช์แล้ว เขาเอาไดโอดไปทำอะไรในวงจร ในงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ วงจรแรกเลยนะครับ ที่ไดโอดถูกนำไปใช้นะครับ ก็คือวงจร rectifier นะครับวงจร rectifier ครับวงจร rectifier คำว่าวงจร rectifier คือวงจรที่ใช้ในการแปลงไฟสลับให้เป็นไฟตรงครับ ก็คือแปลงจากไฟ เอ ซี to ดี ซี ครับแปลงจาก วงจรแรกที่ไดโอดถูกนำไปใช้งานนะครับ ก็คือวงจร rectify ครับวงจร rectify คือวงจรที่ใช้แปลงไฟสลับให้เป็นไฟตรง นะครับบางคนบอกเอ๊ะทำไมจะต้องแปลงไฟสลับเป็นไฟตรงด้วย อย่าลืมนะครับ ไฟฟ้าที่เราใช้งานในบ้านเราเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ หรือ alternating current หรือไฟ เอ ซี แต่ไฟตรง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเวลาทำงานใช้ไฟตรงครับ ใช้ไฟ ดี ซี หรือ direct current เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปใช้กับไฟฟ้ากระแสสลับ จะต้องมีวงจร rectify ก็คือการเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรง